สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับ channel ผมหน่อยนะครับ channel ผมสามารถติดตามได้ 2 ที่นะครับ ติดตามบน YouTube ก็ www.youtube.com/user/J3DAotPairTV นะครับ แล้วก็ ติดตามอีกทางหนึ่งก็ติดตาม ที่ Facebook ตรงนี้ใช่ JTT ครับ TV ก็อัปเดตข้อมูลก็เท่ากันนะครับ แต่ Facebook จะ ติดตามผมได้ดีกว่า เพราะว่า จะมีกิจกรรมให้ทำกัน แล้วก็ มีนู่นมีนี่เยอะแยะ โอเคครับ แต่ใน YouTube ก็ติดตามได้ ติดตามได้2ที่ ถ้าถูกใจกดไลค์ไม่ถูกใจไม่ต้องกดก็ได้ เปลืองนิ้วเปล่า <laughs> นะครับ โอเค ก็ ไม่มีอะไรครับ ไปครับ บาย
All my battles have been won, but the war has just begun. Let's watch this city burn from the skylines on top of the world, till there's nothing left in her. Let's watch this.